นะต้องรีบถอน
ต้องรีบถอนเลย
ถูกต้อง
ถ้าถอนปุ๊บคือผมจะไม่ติด เอฟ ใช่ไหมครับอาจารย์
ไม่ติด เอฟ อืม
โอ้ได้ครับอาจารย์
นี่
ได้ครับ
มาบอกเลยรักนะถึงมาบอกกันเนี่ย
โอ้ยขอบคุณครับอาจารย์
เออโอเคโอเคยังไงรีบๆถอนแล้วกัน
ผมต้องไปตรงนี้เลยไหมอ่ะ
เออไปเลยไปเลยลาเข้าไปเลย อาจารย์คุยกับพนักงานก่อนแป๊บหนึ่ง
พี่เดี๋ยวผมขอขอมาได้ไหมอ่ะอาจารย์บอกว่าให้ไปถอนก่อนไม่งั้นเดี๋ยวผมติด เอฟ แน่เลยอ่ะ
ได้ค่ะ
นะครับพี่นะแป๊บเดียวนะเดี๋ยวอาจารย์ขอบคุณนะครับอาจารย์
รีบรีบไปถอนรีบไปถอนเป็นห่วง
อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้ครูด้วยนะ
ไข่เป็นอะไรทำไมทำหน้าอย่างนั้นน่ะ
คือพอดีว่าผมเมาค้างนิดหน่อยเอ้ย ไม่ใช่ครับคือพอดีว่าเมื่อคืนผมแบบนอนน้อยอะแล้วผมรู้สึกว่าผมทำงานไม่ค่อยดีวันนี้เลยขายรู้สึกว่าขายขายไม่ค่อยได้อะครับพี่
ไม่เป็นไรนะค่อยๆฝึกไป
ได้ครับพี่ พอดีว่าเมื่อวานหนักไปหน่อยหมายถึงว่าเมื่อวานเน่ะคือผมทำงานหนักไปหน่อยอะครับมันเลยมีอาการแห้ง แห้งแห้งบ่มีครับแห้งบ่มี <laughs> ไม่น่าดื่มเยอะเลยเมื่อคืนแม่ง หัวตื้อๆเลยว่ะ
อ้าว
อ้าวอาจารย์บินสวัสดีครับ
เออใครเป็นไงบ้าง
ก็ร้อนนิดหน่อยครับอาจารย์พอดีว่าเปิดแอร์แค่ตัวเดียวอ่ะ
จะถามถึงอากาศถามถึงเป็นไงมาฝึกงานที่นี่เป็นไงเข้าเขาได้ไหมอาจารย์อยากให้ทำให้ดีที่สุดนะไอ้ไข่นะ
เชิญนั่งก่อนครับอาจารย์ครับ
เออเพราะอาจารย์ตรวจตรวจข้อสอบแกแล้วเนี่ย ของแกแย่สุดนะ
อาจารย์
มันจะได้เอาคะแนนตรงนี้ไปจุนเจือตรงนั้นด้วยแกนี่มีสิทธินะ
คือมีสิทธิ์อะไรครับอาจารย์
ติดที่ใจหยุ่นไง ครับท่านผู้ชมครับ
อ่า อันนี้เขาเรียกว่าสุดที่ใจยุน อาจารย์จะมาตะดกอะไรกับผมครับเมื่อกี้อาจารย์บอกว่าคะแนนผมนี่คือ
เออ แย่สุด
แล้วแล้วอาจารย์รู้ได้ยังไงนะครับว่าว่าคะแนนผมคือแย่ที่สุดเลยอะครับ
ก็มาเช้าเนี่ยอาจารย์ผ่านไปไงอาจารย์เห็นพอดีไงอาจารย์ก็รีบมาบอกนี่ไง
แล้วแล้วแล้วผมควรทำยังไงอะอาจารย์ที่ผมจะไม่ติด เอฟ อะครับอาจารย์
คือถอนอย่างเดียวนะต้องรีบถอน
ต้องรีบถอนเลย
ถูกต้อง
ถ้าถอนปุ๊บคือผมจะไม่ติด เอฟ ใช่ไหมครับอาจารย์
ไม่ติด เอฟ อืม
โอ้ได้ครับอาจารย์
นี่
ได้ครับ
มาบอกเลยรักนะถึงมาบอกกันเนี่ย
โอ้ยขอบคุณครับอาจารย์
เออโอเคโอเคยังไงรีบๆถอนแล้วกัน
ผมต้องไปตรงนี้เลยไหมอ่ะ
เออไปเลยไปเลยลาเข้าไปเลย อาจารย์คุยกับพนักงานก่อนแป๊บหนึ่ง
พี่เดี๋ยวผมขอขอมาได้ไหมอ่ะอาจารย์บอกว่าให้ไปถอนก่อนไม่งั้นเดี๋ยวผมติด เอฟ แน่เลยอ่ะ
ได้ค่ะ
นะครับพี่นะแป๊บเดียวนะเดี๋ยว
อืม
อาจารย์ขอบคุณนะครับอาจารย์
รีบรีบไปถอนรีบไปถอนเป็นห่วง เป็นห่วงเป็นห่วงอืม หยอกลูกศิษย์หยอกลูกศิษย์เฮ้ยหยอก กี่โมงละ
น่าจะห้าโมงแล้วค่ะ
โอ้ยเดามึงเดาเอา อ้าวจะห้าโมงแล้วเดี๋ยวโทรทัน ฮัลโหล เออไอ้ใคร
ฮัลโหลครับอาจารย์
เฮ้ยใครถอนยังวะ
ผมกำลังถอนอยู่เลยครับอาจารย์ครับผม
อ่ารีบถอนเลยวันนี้วันสุดท้ายแล้วด้วย
โอ้ยมีเวลาถมเถครับอาจารย์สบายมาก
เฮ้ย ไอ้ใคร ทันได้ไงมันมันหมดปิดห้าโมงเย็นนุ้ย
โอ้ยอาจารย์ครับไม่ต้องห่วง คือผมเนี่ยอยู่ที่ห้องก็ถอนได้ใช่ไหมพวกเรา เย้ เออ
อุ้ย มันเฮอะไรกันวะ ไอ้ใคร มึงถอนที่ไหนกันเนี่ย
โอ้อาจารย์ครับ ถ้าใจมันได้อะที่ไหนก็ถอนได้ใช่ไหมพวกเราเย
โอ้้ยปวดหูไอ้ใครมันไม่ได้ถอนอย่างนั้น
ฮัลโหลอาจารย์แค่นี้ก่อนนะพอดีว่าเพื่อนๆผมเนี่ยชวนถอนต่อแล้วแค่นี้นะครับอาจารย์บุยบุย โยนโอ้ โอ้ยเมาเว้ย มันต้องอย่างนี้เอ้ย music นะหน่อยมาแดดแต่แดดแดดแดดแต่แดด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 
นักเรียนทุกคนต้องแต่งตัวเรียบร้อย และเป็นนักเรียนไม่ควรมาสาย
เหนื่อยเหน็ดยิ่งกว่าหาเห็ด เป็นครูต้องสอนเด็กๆดูแล จบครบเบ็ดเสร็จย่า